เอามาพี่น้อง สู่ผู้สู่คน กินข้าว กินข้าวพี่น้อง
ผมก็ไปกัดตีน
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเลพี่น้อง
ก็แล้วสิอยู่คนนี้ มาติ มาติ นี่แหละ มันจะสิแหละ เดี๋ยวมันตายก่อน
ผัดกะเพราทะเล มีหอย มีกุ้ง มีหมึกพี่น้อง มีตำบักหุ่งพร้อมเนาะ เบิ่งกับกล้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นกะเพราทะเลพี่น้อง ราดข้าว เมี่ยงปลาเผา กินไปสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ผักแก้ม หอมป่น กระเฉด แล้วก็มีกะหล่ำพี่น้องเอ้ย ต้นหอม หอมป่นบ้านเฮา ผักขาวตอง ตำบักหุ่งพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บตานัวเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ปูนำพร้อมพี่น้องเอ้ย ขนมจีนก็มีพี่น้องเอ้ย หอมป่นบ้านเฮาพี่น้อง ยุบกับตำบักหุ่งนี่ นี่ ตำบักหุ่งเส้นขูดพี่น้อง โอ้ กะเบิดส่ำนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มา มาพี่น้องมา โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยง
นิวซีแลนด์คือของไทยไหม
นี่นะ
บ่ตอนเที่ยงนะพี่น้อง จนบ่าย 2 เลย ผักอันนี้ยุบกับส้มตำนี่พี่น้อง เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ส้มตำเส้นขูด ทุรนทุรายเลยพี่น้อง บ่มีคนจับกล้องจับโทรศัพท์ให้
หอยไทยแบบใด
หอยโข่งมั้ง
กับข้าวสวยพี่น้อง
เลยละมาเนี่ย
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอโตกินข้าวให้อิ่มก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี